พระแม่กวนอิมช่วยปลดหนี้ โดยคุณนวลปราง ข้าพเจ้าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระแม่กวนอิม ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าได้มาอย่างคาดไม่ถึงนั้น เกิดจากพลังมหัศจรรย์ของพระแม่กวนอิม ข้าพเจ้ากับสามีอยู่กินกันมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว เราทั้งสองคนทำงานตรากตรำ หนี้สินล้นพ้นตัว คงเป็นเพราะสามีและข้าพเจ้ายังขาดประสบการณ์ในการใช้ชีวิต และคงเป็นกรรมเก่าของข้าพเจ้ากับสามี ยิ่งทำงานมาก ยิ่งหาเงินมาก ก็มีหนี้ให้ต้องใช้จ่ายมากขึ้นเท่านั้น จนหมุนเงินไม่ทัน ทำให้ข้าพเจ้ากับสามีต้องหนีหนี้หัวซุกหัวซุน ข้าพเจ้าพูดด้วยความสัตย์จริงเลยว่า ข้าพเจ้ากับสามีไม่เคยคิดจะโกงใคร แต่ที่หนีหนี้ก็เพราะว่าหนีมาตั้งหลัก หากมีเงินก็จะทยอยใช้หนี้ เกือบสองปีแล้วที่ข้าพเจ้ากับสามีต้องระหกระเหินไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง อยากใช้หนี้คนทางบ้านใจแทบขาด แต่ก็ไม่มีปัญญาหาเงินก้อนใหญ่มาใช้หนี้เขา ต่อมาก็ดันมาตั้งท้องลูกชายที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดมา แต่เกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยง ดิฉันกับสามีรักลูกชายคนนี้มาก หลังจากที่คลอดลูกชาย ดิฉันจึงตัดสินใจพาลูกชายไปเลี้ยงที่บ้าน อย่างน้อยทางบ้านก็มีที่ให้อยู่ให้กินดีกว่า เพราะทางบ้านข้าพเจ้าพอมีฐานะอยู่บ้าง กลับไปอยู่บ้าน ญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยสนใจใยดีเท่าไหร่ แถมลูกชายก็ยังมาป่วยอยู่บ่อยๆ เดือนหนึ่งพาไปหาหมอหลายครั้ง จำเป็นต้องหยิบยืมเงินเขาไปทั่ว ทั้งๆที่ในใจก็ไม่อยากยืมเงินเขาหรอก ต่อมาสามีข้าพเจ้าก็ได้งานทำ เป็นนายหน้าขายประกัน ทำงานกินเงินเปอร์เซ็นต์ ขายได้ก็ได้เงิน ขายไม่ได้ก็อด ในระหว่างที่เป็นนายหน้าขายประกันอยู่นั้น ก็มีเหตุทำให้สามีของข้าพเจ้าติดคุก เพราะคดีเก่าเรื่องหนี้สิน ตอนนี้ข้าพเจ้าทุกข์ทรมานมาก ลูกก็ไม่สบาย สามีก็ติดคุกแบบคาดไม่ถึง เป็นเวลา สิบแปด วันอย่างทรมาน ข้าพเจ้าน้อยใจในโชคชะตา ทั้งที่ข้าพเจ้ากับสามีก็เป็นคนใจบุญสุนทาน เพียงแต่ข้าพเจ้ากับสามีผิดพลาดในการใช้จ่ายเงินในการดำรงชีวิต กลับต้องได้รับกรรมอย่างหนัก หลังจากติดคุกได้สิบแปดวัน ญาติฝ่ายข้าพเจ้าได้ประกันตัวสามีออกมาแบบไม่เต็มใจ โดยที่ข้าพเจ้าเป็นฝ่ายอ้อนวอนให้เขาช่วย ทางเจ้าหน้าที่ศาลและเจ้าหนี้ก็มีกำหนดให้ชดใช้เงินคืนภายในสามเดือน ถ้าไม่คืนให้ก็ต้องติดคุกอีก ข้าพเจ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลย จะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ เงินเดือนของสามีสามเดือนยังไม่พอใช้หนี้เลย สามีเลยลุยขายประกันหวังฟลุก งานนี้ได้เงินเยอะ เวลาล่วงเลยไปถึงสองเดือนแล้ว แต่ก็ยังขายประกันไม่ได้เลย มาวันหนึ่งก็หาลูกค้าได้รายหนึ่ง เขายอมทำประกันด้วย แต่ต้องไปกู้เอาเองอีกบริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทประกันที่เขาทำไว้แล้ว สามีของข้าพเจ้าจึงให้หัวหน้าของเขาช่วยจัดการ โดยเจ้าของเงินเขาเซ็นมอบอำนาจในการกู้ให้ และหัวหน้าของสามีก็ให้สามีของข้าพเจ้าเป็นคนกู้ เสร็จแล้วเขาก็เป็นคนรับเช็คเงินที่กู้ไป เพราะความเชื่อใจว่าร่วมงานกันมานานแล้ว รอบนี้ต้องมาติดคุกเป็นครั้งที่สอง โดยไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรกับเขาเลย ทั้งๆที่ออกจากคุกยังไม่ทันเท่าไหร่ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็พอได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระแม่กวนอิมอยู่บ้าง แต่ไม่เคยสนใจปฏิบัติเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไร ก็ได้แต่รำลึกถึงในใจเท่านั้น ซึ่งก็คิดว่าทำไปอย่างนั้นเอง เพราะไม่รู้จะไปพึ่งใครที่ไหนแล้ว เคยได้ยินว่ากินเจแล้วชีวิตจะดีขึ้น ข้าพเจ้าจึงลองกินดู ในระหว่างที่ข้าพเจ้ากินเจ ข้าพเจ้าก็พยายามวิ่งเต้นช่วยเหลือสามีทุกวิถีทาง เพื่อให้สามีพ้นคุกพ้นตาราง สามีของข้าพเจ้าแนะนำให้ข้าพเจ้าไปหาน้าชายเขา ซึ่งทำงานเป็นข้าราชการอยู่ที่กรมป่าไม้ ข้าพเจ้าจึงเสี่ยงไป เผื่อเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็มาเยี่ยมสามี คิดว่าคงเป็นหลานชาย เลยวิ่งเต้นทำเรื่องให้ โดยเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเจรจาหนี้ และเอาตำแหน่งหน้าที่การงานมาค้ำประกันให้สามีกับข้าพเจ้า เพื่อให้รับรองว่าข้าพเจ้ากับสามีจะจ่ายหนี้ให้ทุกเดือน แต่ญาติพี่น้องทางภรรยาของน้าชายเขาไม่ค่อยเห็นด้วย ข้าพเจ้าจึงต้องอธิษฐานต่อองค์พระแม่กวนอิมทุกคืน สุดท้ายน้าชายกับภรรยาเขาตกลงกันได้ ตอนนั้นยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่กวนอิมเท่าไหร่ ต่อมาข้าพเจ้าก็ได้รูปพระแม่กวนอิมกับบทสวดมาด้วยความบังเอิญ จึงนำรูปมาติดที่หัวนอน แล้วก็หัดสวดมนต์อธิษฐานทุกคืน คดีเก่าที่เขากำหนดให้ว่าต้องนำเงินไปชดใช้เขาภายในสามเดือนนั้น ตอนนี้ใกล้ครบกำหนดแล้ว แต่ก็ยังหาทางออกไม่ได้เลย ข้าพเจ้าก็เฝ้าสวดมนต์ให้สามีผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ สลับกับกินเจไปด้วย และแล้วสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น ข้าพเจ้าถูกหวยใต้ดิน แต่ก็ไม่พอใช้หนี้อยู่ดี และคิดจะเอาเงินก้อนนี้มาเป็นทุนค้าขาย เผื่อจะมีกำไรมาช่วยสามี เลยชวนสามีไปซื้อของที่ตลาด เดินผ่านคลินิกเพื่อกลับบ้าน ก็มีคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนรู้จักของสามี ควักมือให้สามีไปหา ไม่รู้เขาคุยอะไรกัน แล้วก็แยกย้าย สามีบอกว่าเขานัดให้สามีไปทำงานด้วย เชื่อไหมคะว่าคนนี้แหละ เอาเงินให้สามีไปใช้หนี้จนหมด เพียงให้สามีทำงานกับเขาเท่านั้น สามีข้าพเจ้าจึงทำงานถวายหัวให้กับเขาเลย ตอนนี้ข้าพเจ้าเชื่อสนิทใจแล้วว่า ชีวิตที่พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี คือพลังแห่งปาฏิหาริย์จากพระแม่กวนอิม ถึงแม้ข้าพเจ้ากับสามีจะยังมีอุปสรรคบ้าง แต่ข้าพเจ้าก็ไม่คิดกลัวแล้ว ข้าพเจ้าเชื่อว่า ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังเชื่อมั่นและศรัทธาต่อองค์พระแม่กวนอิม พระแม่กวนอิมก็ไม่มีวันทอดทิ้งข้าพเจ้าอย่างเด็ดขาด ตอนนี้ข้าพเจ้าได้มีองค์เหมือนพระแม่กวนอิมไว้บูชาแล้ว ข้าพเจ้าถวายน้ำทุกเช้าพร้อมสวดมนต์ และก่อนนอนข้าพเจ้าจะจุดธูปอีก อีกอย่างตอนนี้หัวหน้าตัวแสบก็เอาเงินมาใช้จนครบจำนวนแล้วอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าพเจ้าเขียนเรื่องราวนี้ไม่ได้หวังอะไร เพียงแต่เขียนเพื่อให้ผู้อ่านที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ลองรำลึกนึกถึง และปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์แบบข้าพเจ้า นะโมกวนซีอิมพอสัก